สวัสดีทุกคน ขณะนี้เรากำลังพาทุกคนมาดื่มกาแฟที่ ร้านกาแฟ ข้าวทุ่งเบญจาเนาะ อยู่ตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรี จังหวัด นครสวรรค์ มีร้านกาแฟเนาะ แล้วก็สั่ง อาหารไทยๆอาหารเทศได้ทุกคน มีที่พักด้วย วิวก็สวยงาม แต่ว่าขอถ่ายให้ดูเฉพาะร้านกาแฟก็แล้วกัน เราเคยถ่ายให้ดูแล้วแต่ว่าในช่องคนมโนรมเนาะทุกคน เมื่อสักประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้วทุกคน ตรงเข้าไปจากร้านกาแฟนะ ก็จะเป็น ช่างสวัย รับจ้างสร้าง ห้างนาน็อกดาวน์ทุกคน เราเคยสั่งไป แล้วก็อยู่มาได้ เจ็ดแปด ปีและน่าจะสิบกว่าปีทุกคนทนทาน ใช้ได้สารพัดประโยชน์ เอาละทุกคน ถ้างั้นก็จากลากันก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ